แม่เปรี้ยวมากลุควันนี้
อืม
สีคือเลิศ
<chuckles>
ไปกินข้าวต้ม
ไปนะ
ไปกินข้าวต้มวันเดียวกับพี่ทำไมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปนะโอเคห้าสี่สามค่ะอ่ะพี่ชมค่ะวันนี้ค่ะมาเปิดตัวลิฟต์เนาะ
เปิดตัวลิปสติก
ใช่
มันแบบ
ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็ Infallible Lac Resistant นะคะ ก็เป็นลิปเนื้อใหม่นะคะ มีความฉ่ำวาวนะคะ แต่ว่าก็ให้pigment สีที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ที่เด็ดคือติดทน สิบหก ชั่วโมงค่ะ
หลายคนบอกว่าเป็นแบบลิฟต์แท่งโปรดของสาวๆต้องมีติดกระเป๋า
ใช่ คือจริงๆชมว่า เอ่อ ปากแบบฉ่ำวาวจริงๆก็น่าจะเป็นลุคที่ถูกใจหลายๆคนละค่ะ แต่ว่า pain point ของเอ่อลิปสติกทั่วไปที่ให้ความฉ่ำวาวเนี่ยก็คือเรื่องของความไม่ค่อยจะติดทนเท่าไหร่ แบบว่าเราพูดพูดขยับปากไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมันก็จะแห้งแล้วก็หลุดไป แล้วก็ก็คือไปทั้งความฉ่ำวาวแล้วก็ไปทั้งสีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวนี้นี่ก็คือฉ่ำวาวด้วย แล้วก็สีติดทนสีชัดด้วยค่ะ
อย่างสีโปรดของแม่ชมคือสีอะไรคะ
จริงๆ คือชอบชอบทุกสีเลยนะ เพราะว่าก็เป็นสีที่ค่อนข้างจะใช้ง่ายอ่ะแบบไม่แทบจะไม่ต้องคิดอะไรอะค่ะ คือสามเออมันเป็นแบบว่าลุคสีที่แบบใช้ง่าย ๆ แล้วก็ คือส่วนมากก็ทาแล้วก็จะสวยทุกคนในทั้งสิบเฉดสีอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นเบอร์หกหนึ่งสี่ค่ะ ก็จะเป็นนูดน้ำตาลแต่ว่าก็จะมีแบบว่าไปทางส้มนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังมีหลาย ๆ เฉด มีทั้งแบบนูดแบบที่deep หน่อยออกแดงนูดอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คือสีแบบยอดฮิตตอบทุกโจทย์ทุกสถานการณ์
แม่รู้สึกไงที่แม่ใช้สีอะไรหรือว่าแบบผลิตภัณฑ์อะไรคนแห่ซื้อตามแบบโซ
คนก็อยากใช้ตาม
อ
เอาเมื่อกี้แบืบ
ม
ขายหมดอะ
ก็ ดีค่ะ ก็ทำให้เรายังอยู่ได้ <laughs> ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ ก็เพราะว่าเราเลือกสิ่งที่คู่ควรกับเราไงคะ เราเลือกแล้วเราคิดมาแล้วว่ามันดีจริงค่ะ
แม่ฝากสาวๆไปช็อปตามแม่หน่อยคน
ค่ะก็ก็ฝากนะคะ อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีเลยค่ะ ก็ได้เวลาอัปเดตลิปแท่งใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามาแก้ปัญหาแบบ pain point ที่ผ่านมาเลยก็คือว่าเอ่อลิปสติกที่ให้ความชุ่มชื้นด้วย มักจะไม่ค่อยติดทน แต่อันนี้ก็คือได้ทั้งความชุ่มชื้น ได้สีที่ชัดเจน แล้วก็มีความติดทนยาวนาน สิบหก ชั่วโมง
อืม
ค่ะ
อ่ะค่ะ ขอถามเรื่องที่ลิซ่า repost
อ๋อค่ะ
เจเกลแบบเต้นสะโพกอะไรเงี้ยแม่เห็นไหมคะ
ค่ะ เห็นค่ะ เห็นค่ะ ก็มีคนส่งให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
อย่างอย่างคลิปวันนั้นที่ถ่ายน้องแอบิเกลมันเป็น moment อะไรยังไงบ้าง
วันนั้นไปเชียร์พี่พายุแข่งว่ายน้ำค่ะ ก็เหมือนเราก็ ครอบครัวเราก็เหมือนไปตั้งเต็นท์ <laughs> คือไปแข่งต่างโรงเรียนแล้วก็เหมือนกับ มันก็จะเป็นเหมือนห้องพักนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีผู้ปกครองดูผู้ปกครองแล้วก็นักกีฬาอะไรเงี้ยแบบเหมือนไปสุมกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาเสื่อเอาเก้าอี้แบบ เก้าอี้แคมปิ้งเอากับข้าวกับอะไร
เออ
แล้วก็เหมือนช่วงแบบเบรกระหว่างรายการอะไรเงี้ยก็ ก็เนี่ยแหละก็ entertain กันไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ เขาก็ทำเปิดเพลงแล้วเขาก็ทำ
จริงจริงๆต้องเปิดต้นแบบให้เขาดูไหม
เห็นว่าไอซ์เนี่ยเหมือนเปิดให้เขาดูก่อน
เออ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะเหมือนเปิดให้เขาดูบนรถ
เออ อ่า
แล้วก็ ก็คือเปิดให้ดูเช้าวันนั้นใช่ไหมเปิดให้ดูบนรถแล้วก็
อ่า
วันนั้นอ่ะเหมือนก็เบรกเบรกกันอยู่เงี้ยพอเปิดมาเขาก็ทำ
คุณแม่แบบว่าเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่า ไม่ได้ซ้อมอะไรมาก่อนแล้วก็คือ
เซอร์ไพรส์ว่า ทำไมดูแล้วทำได้
เออ
เราดูเรายังทำไม่ได้ แต่ว่าเอ้ยทำไมแบบว่าเออเขาแกะผ้าได้อะไรเงี้ยทำไมเออค่ะ
เออ แต่เสียงคุณแม่คุณพ่อในคลิปคือหัวเราะฉ่ำ
พอตอนก็คือชอบใจมาก
ใช่เพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ
เออ
คนก็ชอบว่าแบบว่าเจ๊เกลก็คือแบบว่า ก็เลยเรียนรู้ไวทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะก็ เรียนรู้ไวแต่ก็ไม่ได้ไม่เรียกว่าไม่ได้ฟังทุกเรื่อง เรียนรู้กับทำในอีกเรื่องหนึ่งค่ะค่ะ
อย่างอย่างมันอย่างมันมีคลิปที่น้องเกลเขาพูดคำว่ากระโถเอ้ยหรืออะไรสักอย่างเขาก็บอกว่าคลังคำศัพท์เด็กค่ะ
ภาษา ค่ะ
แน่นมาก
ก็ชมว่าส่วนหนึ่งอะเนาะก็ต้องยอมรับว่า บางอย่างก็คือดูคอนเทนต์ร่วมกับพี่ใช่ไหมคะพี่นั่งดูอะไรก็บางทีน้องก็ดูด้วยสองก็คือ
อืม
เพื่อนผู้ใหญ่เยอะค่ะแล้วก็ชม เราก็อยากจะตักตวงช่วงเวลานี้นะก่อนเขาจะไปโรงเรียนเนี่ยเราออกไปทำงานแล้วก็หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรไปออกกำลังกายไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยคือชมก็เอาไปด้วยตลอดเพราะว่าก็อยากจะใช้เวลาที่ก่อนเขาจะไปโรงเรียนอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจอผู้ใหญ่เยอะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะก็ ก็จะฟังผู้ใหญ่คุยกันเยอะ
จริงจริงๆนอกเหนือจากคำนี้ที่ที่ชมอยู่กับน้องมีอันไหนแปลกๆกว่านี้ไหม
มี เยอะอ่ะ
เออ
มันจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะแต่ว่ามันมันเป็นแบบผู้ใหญ่อ่ะรู้ว่าแบบฟังผู้ใหญ่มาพูดอ่ะค่ะ
เออ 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 ยังยังย้อนกลับมาคลิปผ้าเจ็ดสุดสะโพกลิซ่าไปดีเขาบอกว่าคิดถึงเราได้มีการพูดคุยกันไหม
ค่ะ ก็วันนั้นนะจริงๆอ่ะ พี่เหนิงอ่ะโทรหา
เออ
อ่าอีทอะไรเงี้ยว่า ก่อนที่พ่อจะโพสต์ก็เปิดเปิดให้แกดูนี่
เออ
ค่ะก็มีก็ก็ก็บอกคิดถึงชมก็บอกว่าเออว่า กลับมาอยากกินอะไรก็บอกเดี๋ยว
เออแสดงว่าเจ๊เกลได้มีการวิดีโอคอลคุยเรียบร้อย
เดี๋ยว เรียบร้อยแต่ตอนนั้นเม้งอยู่เจ๊เกลเม้งอยู่
อ๋อ แล้วเป็นคนเดียวที่ได้ขึ้น story อินสตาแกรมลิซ่าด้วย
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็เป็นแบบความน่ารักที่แบบว่ายังแบบติดต่อกันตลอด
คือมันชมว่ามันก็ตลกจริงๆมันก็ตลก
อืม จะมีคลิป moment คุณแม่คุณลูก เต้นท่าเดียวกันด้วยไหมครับ
แม่ต้องสู้ไหมคะแม่ต้องสู้เจ๊เกลไหม
โห <coughs> ไม่สู้หลีกให้
โอ้
ไม่เป็นไร
ยอมยอม
อันนี้ขอข้าม ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อย่างอีกคลิปหนึ่งไปเล่นกับอ่าพี่คิม
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้ก็คือ
ไปเจอกันได้ยังไง
คือเขาเจอกันครั้งแรกก็คือที่รายการสามแซ่บใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบพี่คนที่
อ่า อายุกัน
มียุงกัดที่ตาใช่แล้วก็ เราก็เลย เหมือนบางทีก็ต้องเปิดเพลงที่เขาให้เขาฟังอะไรเงี้ยเวลาแบบขึ้นรถ ก็เปิดอะไรเงี้ยให้ค่ะ
เขา request เพลงเลยเหรอ
เขาก็จะมีเพลงเขาจะมี playlist ของเขาเพลงที่เขาชอบฟัง เอ็ม วี ที่เขาชอบดูอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะมีก็จะมีพี่คิมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ พอดีแม่ก็สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกันกับ เอ่อ เจ้าของค่ะ <laughs> กับเอ่อคุณแม่ของพ็อกซี่ค่ะค่ะก็เลย
อ๋อ
ก็เลยเออแบบว่าว่างๆว่านัดมาเจอกันอะไรเงี้ยก็บางทีก็ก็ยังคุยกันว่าเออบางวันไหนถ้า location ได้บางทีก็จะให้น้องไปเชียร์ ไปเชียร์พี่อะไรเงี้ยแต่วันนั้นพี่เขาก็ไม่มีงานพอดีค่ะก็เลยนัดไปเล่นสลามด้วยกันไปเล่นบ้านบอล
เออ เขาบอกเจมี่เพื่อนใหม่ดูแลเพื่อนคนนี้ดีมาก
ตลอด ตลอดก็ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี้ยก็จะเพื่อนใหม่ก็จะเป็นพี่คิม
อ่า
ก็พี่เหนิงไอซ์อะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเกลไม่สนใจ
โอ้
เกลไม่สนใจก็จะแบบใจเจ็บช่วงนี้ใจเจ็บพี่เหนิงบอกใจเจ็บ
โดนเมินแล้วโดนเมิน เออ ก็คือเราพี่คิมยืนหนึ่งตอนนี้
อ่า ใช่เพราะว่าเหมือนมีช็อตที่เขามาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเพราะว่า ชวนพี่คิมมาออกกำลังกายด้วยมาเป็นแก๊งออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็จริงๆเพื่อนเกลก็อยู่กันครบแต่ว่าเกลก็
เรื่องพี่คิม
รับอยู่กับพี่คิมคนเดียวอ่า
เขาบอกว่าแบบเจ๊เกลเวลาอยู่อย่างเงี้ยคือแบบน่ารักดูแบบเป็นโมเมนต์ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก ค่ะตัวเล็ก ตัวเล็ก หนักสิบโล
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนรับลงหนุ่มตีเหมือนป๊าป๊าไหมคะแบบว่าเหมือนคุณพ่อ
จริงๆฉันว่าไม่ใช่ตีหรอกแต่ว่าเขาชอบคนใจดี
อ๋อ
แล้วเด็กมันจะสัมผัส
สับ
energy มันจะสัมผัส vibe ได้อะไรเงี้ยเขาก็ แม้แต่เอ่อเพื่อนผู้หญิงที่ที่ผู้หญิงที่เป็นรุ่นแบบเพื่อนแม่หรืออะไรเงี้ยคนที่เขาชอบที่เขาติดเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ใจเย็นแล้วใจดีแล้วจะจะชอบชอบคนตามใจแหละ
อืม อืม อ่า อย่างตัวพี่ชมเองงานช่วงนี้มีไปต่างประเทศไหมครับ
เออช่วงถ้าครึ่งปีหลังก็จะน้อยลงค่ะมีบ้างแต่ว่าจะไม่ได้แน่นเหมือน มกราจนถึง ถึงคานอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วงครึ่งปีแรกชมจะแน่นนิดนึงค่ะก็ ครึ่งปีหลังก็จะมีแค่ มีแค่กรกฎาเนี่ยที่ชมจะเดินทางแล้วก็นอกนั้นก็ส่วนมากก็เป็นทริป family ละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับงาน
เป็นแฟชั่นโชว์อะไร
ใช่ใช่ แล้วก็หมดแล้วครึ่งปีหลังชมจะชิลชีวิตชมมันจะประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าต้องวันเดียวกันเลย ลง
เอาเหรอเสียง
อาม่าไป
อ๋อชุดแสดงว่าไปวันเสาร์